สวัสดีค่ะ ตูนยิปซีชี้ชะตานะคะ จะมาทำนายทายทักให้กับชาวราศีเมษนะคะ ดวงของคุณช่วงต้นปี 65 นี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ เริ่มจากใบแรกนะคะ การหลุดพ้น อันนี้คือไพ่ของตัวตนของคุณนะ ปัจจุบันดวงของคุณคือหลุดพ้นจากบางสิ่ง หรือสิ่งที่รอคอย หรือสิ่งที่ต้องการรับคำตอบเนี่ยได้รับผลและได้รับผล สู่สิ่งที่มานะอุตสาหะมาได้รับผลแล้วนะคะ ส่วนการเงินของคุณคือต้องเสียเหงื่อถึงจะได้มานะคะ ไม่เสียเหงื่อคือไม่ได้เนาะ ก็คือต้องทำงานถึงจะได้ จะไปหวังลาภลงลาภลอยก็คงยังไม่ได้เราต้องทำงานถึงจะได้ทรัพย์นะคะ เพื่อนฝูงดีค่ะ เพื่อนที่ห่างหายกันไปไม่พบเจอหรือว่าคนที่ห่างหาย ไม่ได้เจอกันนานก็จะกลับมาได้พูดคุยกันอีกครั้ง ครอบครัวถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเหมือนกับว่าพอใจในสิ่งที่ตัวมีและครอบครัวมีเท่านี้ฉันก็มีความสุขไม่ต้องโอ้อวดหรือว่ามากมีแค่ไหนก็คือพอใจในสิ่งที่ตนก็จะเป็น นี่แหละคือครอบครัวของคุณ บุตรบริวารนำความสำเร็จมาให้นะคะ บุตรบริวารนำความสำเร็จมาให้ชื่นชมอริของคุณชัดเจนมากว่าตอนนี้คุณมีความขัดแย้งมีอรินะคะ ขัดแย้งอาจจะมีการปากเสียงหรือว่า ทะเลาะวิวาทกัน ได้ถึงแบบลงไม้ลงมือได้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะอย่าไปปะทะกันเลยนะโอเคครอบครัวโอ้โหคงโอเคเลยนะคะนี่ ไพ่คู่ครองถามว่าเป็น คู่กันจริงๆ คู่ครองไพ่ชัดนะคะว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุขนะคะมรณะไม่มีมรณะแถมยังเป็นไพ่เงินแบบนี้ขึ้นมา <laughs> ก็เรียกว่าอาจจะได้เงิน อาจจะเป็นได้เงิน มาแทนการ มีโรคภัยก็ได้ ถ่ายไปอย่างนั้นดีกว่าเนาะจะได้สบายใจโอเคมาเรื่องของ ความสุขของคุณนะ ด้วยการที่คุณทำงานหนัก มากเนี่ยต้องทำงานเพื่อแลกเงินมาเนี่ยร่างกายของคุณด้วยความที่ว่าความสุขมันต้องมาจากจิตใจเนาะพอร่างกายและจิตใจมันไม่ส่งผลให้มีความสุขมันก็จะมีความทุกข์ นะคะจริงๆแบ่งเวลานิดนึงก็ดีนะคะทำงานหนักไปก็บางทีแบ่งเวลาให้ความสุขกับตัวเองบ้างอย่าหักโหมจนเกินไป มันจะมีความสุขเข้ามาได้แต่ถ้าคุณทำงานจนลืมความสุขของตัวเองมันจะทำให้ร่างกายเราแย่ไปเนาะการงานของคุณนะคะการงานของคุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าพิถีพิถันในการทำงานถึงจะสำเร็จนะคะลาภยศของคุณต้องเรียกว่าแอบกระทำนิดนึงหรือว่าแอบซ่อนอะไรเงี้ยลาภถึงจะได้ถ้าพูดถึงการจะซื้อลอตเตอรี่จะซื้อหวยซื้ออะไรก็อาจจะแบบต้องซื้อแอบซื้อ ประมาณนั้นนะเปิดเผยไม่ได้ลาภยศถึงจะได้ประมาณนี้นะคะมาตกที่หายนะหายนะของคุณจริงๆความคิดของคุณความเครียดของคุณหรือความวิตกกังวลที่มันยังมาไม่ถึงแต่ว่าชอบคิดล่วงหน้าหรือคนคิดมากคิดไปก่อนเหตุไม่เกิดแต่ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเสียสุขภาพด้วย แล้วก็จะนำสิ่งไม่ดีเข้ามากับตัวคือ อย่างแรกเลยให้คิดดีคิดดีสิ่งผลตามมามันจะดีนะคะเพราะผลกับจิตใจถ้าร่างกายคุณไม่ ทุกข์ใจคุณทุกข์ มันก็จะส่งผลให้ ไม่ดีกับตัวเองเพราะทุกอย่างจริงๆถ้าคุณ ขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณเลยนะดวงคุณเนี่ยถ้าจิตใจคุณมั่นคงจิตใจดีคิดบวกคิดดีมันก็จะดีถ้าคิดไม่ดีมันก็จะส่งผลไปไม่ดีเพราะว่าของคุณคือบรรลุผลการสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังขอให้คุณคิดแต่สิ่งดีแล้วสิ่งนั้นจะส่งผลกับชีวิตของคุณนะคะโอเค หมอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะมาพบกันใหม่ในราศีต่อไปขอบคุณค่ะ